คนนั้นหน้าตาคล้ายแฟนเก่าคุณเลยนะ
เรามาเดินดูบ้านเฉย
วันนึกไม่ออกเลยนะเนี่ยว่าถ้าวันยังทนคบกับมิวอยู่ชีวิตวันป่านนี้จะเป็นยังไง
ก็มีรถซาเล้งขับเก็บของเก่าไง
นี่คุณบิ๊ก ยอดคุณนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ เพิ่งมาทำงานได้ครึ่งเดือน ถือว่าผลงานดีมากๆเลยนะ
ขอบคุณครับ ผมมีเป้าหมายในชีวิต ผมก็เลยต้องสู้ครับ
ดีแล้วแหละ เห็นคุณเฟิร์นบอกว่าจะซื้อบ้านให้แฟนเหรอ สู้ๆนะ
ครับ เออ คุณออมครับ วันนี้ เออผมขออนุญาตพาภรรยามาดูบ้านได้ไหมครับ พอดีผมอยากจะได้แรงบันดาลใจ เพื่อเป็นเป้าหมายในชีวิตครับ
ได้สิ อย่าลืมใส่หมวก safety ด้วยนะ
ครับ
ฮัลโหลคุณเฟิร์น ได้ค่ะ เดี๋ยวออมฝากคุณบิ๊กไปให้นะ ส่วนเอกสารเดี๋ยวออมจะเอาไปให้นายเซ็นที่นู่น ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบิ๊ก เดี๋ยวตอนไปที่ site อะออมฝากหมวก safety ไปให้คุณเฟิร์นหน่อยนะ
ได้เลยครับคุณออม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณบิ๊กคะภรรยาของคุณบิ๊กน่ารักมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ คุณออมฝากมาให้ครับ
แล้วคุณออมไม่มาเหรอคะ
เห็นว่าจะตามมาครับ ตอนนี้เคลียร์เอกสารรอเซ็นอยู่ครับ
ตามสบายนะ พยายามเดินให้ถึงความฝันเป้าหมายของตัวเองให้ได้ล่ะ
ขอบคุณครับคุณเฟิร์น ไปเป็นไงวัน ชอบไหม
ชอบสิมันเป็นความฝันของวันเลยนะ สักวันหนึ่งเราจะต้องมีบ้านหลังใหญ่แบบนี้นะพี่บิ๊ก
ได้ พี่จะพยายาม เออวัน ถ้าร้อนเข้าไปรอข้างในก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวพี่จะให้คนจัดสวนมาจัดสวนเผื่อลูกค้าจะมาดู
ได้ค่ะเดี๋ยววันเดินดูรอบๆก่อน
โอเคจ้ะ เฮ้ย วันวัน
อะไรพี่บิ๊ก
วัน คนนั้นหน้าตาคล้ายแฟนเก่าคุณเลยนะ
ไหน มิว
วัน
จริงๆด้วย มาทำอะไรที่นี่อ่ะจะมาซื้อบ้านเหรอ
เปล่าเปล่า
ไม่ได้มาซื้อบ้านแล้วมาทำอะไรอ่ะ
พอดีเรามาเดินดูบ้านเฉยๆแต่ละหลังก็สวยดีเนาะ
ว่าและสารรูปแบบนี้จนๆแบบเธอไม่มีเงินซื้อบ้านโครงการนี้หรอก
แล้ววันสบายดีไหม
สบายดีพี่บิ๊กอะเติมเต็มความฝันของวันทุกอย่างอ้อแล้วเราก็จะซื้อบ้านหลังนี้กันด้วยใช่ไหมพี่บิ๊ก
ใช่ใช่
ดีใจด้วย
วันนึกไม่ออกเลยนะเนี่ยว่าถ้าวันยังทนคบกับมิวอยู่ชีวิตวันป่านนี้จะเป็นยังไง
ก็มีรถซาเล้งขับเก็บของเก่าไง
<laughs> กระจอกเนาะ
ฮัลโหล อ๋อ ผมอยู่บ้านหลังสุดท้ายครับ รออยู่ครับ
วัน พี่ว่าปล่อยแฟนเก่าเธอให้เก็บเศษเหล็กไปก่อนดีกว่า เราไปสวีทข้างในกันดีกว่า
ค่ะที่รัก
ได้ได้ได้ เดี๋ยวผมรอนะ วันนี้ผมอยู่ทั้งวัน ครับผม
โห หลังนี้เท่าไหร่อะพี่บิ๊ก
สิบล้านนิด
วันขอหลังนี้ได้ไหม
ๆได้ พี่ขอเวลาสองปี ไปดูห้องนอนใหญ่กัน นี่เป็นไง
โอ้
ป้าไปดูห้องน้
โห ห้องน้ำ
ำนี่มีอ่างด้วยนะ
โอ้ ดีอ่ะ
เป็นไงวันชอบไหม
ชอบสิพี่บิ๊ก ชอบมากเลยแหละ
เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้เดี๋ยววันไปรับลมแป๊บนึงนะ
จ้ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
คุณจิรายุ กระจอกสมน้ำหน้า
วันเกิดอะไรขึ้น
คุณบิ๊กทำอะไรอ่ะ
คุณออมคุณเฟิร์น
เออหนูขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุเหรอ แล้วอยู่ดีๆน้ำมันจะหกมาได้ไง
แต่จริงๆแล้วก็ถือว่าเขาบุกรุกโครงการแล้วนะครับคุณออมเพราะเขาไม่ได้มาซื้อบ้าน
เขาจะบุกรุกได้ยังไง
ใช่แล้วเขาจะมาซื้อบ้านทำไม ในเมื่อคุณจิรายุเขาเป็นเจ้าของหมู่บ้านโครงการนี้
เจ้าของโครงการ
ใช่ ผมเป็นเจ้าของโครงการ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับคุณออมฝากมาให้ครับ
แล้วคุณออมไม่มาหรอคะ
เห็นว่าจะตามมาครับตอนนี้เคลียร์เอกสารรอเซ็นอยู่ครับ
ตามสบายนะพยายามเดินให้ถึงความฝันเป้าหมายของตัวเองให้ได้ล่ะ
ขอบคุณครับคุณเฟิร์น ไป
สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะคุณจิรายุ พอดีออมเพิ่งเคลียร์เอกสารเสร็จค่ะ นี่ค่ะเอกสารเซ็น
ขอบคุณครับหลบที่ร่มก่อนเร็ว
ได้ค่ะ
ยังก่อนดีกว่าครับ
มิวเธอเป็นเจ้าของหมู่บ้านนี้ได้ยังไงอะ พ่อเธอเปิดร้านรับซื้อของเก่าไม่ใช่หรอ
ใช่พ่อผมต่อยอดจากการรับซื้อของเก่าสู่การส่งออกขยะรีไซเคิลจนมีทุนสร้างโครงการนี้ได้
ฮะ
แล้วรู้ไหมทำไมผมถึงมีทุกวันนี้
ทำไมนะมิวอย่าบอกนะว่าเพราะเราเลิกกัน
เพราะผมไม่มีคู่ชีวิตที่คอยวิ่งตามหาแต่เงินอย่างคุณและอีกอย่างนะผมก็เริ่มจากการไม่ดูถูกใครจนสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างทุกวันนี้
คุณบิ๊ก
ครับคุณออม
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณเก็บของออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้
เอ่อคุณออมผมเพิ่งเข้าทำงานเลยนะครับ
ออกไปพนักงานนิสัยต่ำๆแบบคุณน่ะพวกเราไม่ยอมรับ
วันเพราะเธอคนเดียวเลย
อะไรอะพี่บิ๊กพี่บิ๊กนั่นแหละ
เป็นเพราะเธอเลยวัน
คุณจิรายุคะ จะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนหรือเปล่าคะ
เธอคนเดียว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปตรวจโครงการต่อดีกว่า
ฉันรู้แล้วเพราะเธอวัน
ได้ค่ะ
จริงๆเพราะเธอ วันจะไปไหน
ไม่ต้องมายุ่งกับหนูพี่ตกงานแล้วเราเลิกกัน
โอ้โห
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน